คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์ทักษิณเดินสายคุยโวโอหังบดบังรัศมีนายกลูกสาวสอบตกลดชั้นพรรคประชาชนฝ่ายค้านคะแนนพุ่งสมควรจะหยุดนิ่งถ้าแน่จริงทวงคืน 46,000 ล้านที่ถูกยึดไปเห็นว่าโดนแกล้งจัดการเลยใครกลั่นแกล้งอุ๊งอิ๊งลุยเองปราศรัยช่วยอนุชิตชิงนายกอบจ.นครพนมหวังข่มคู่ต่อสู้ทักษิณคุยโวปี 70 เงินเต็มกระเป๋าไม่ทราบเต็มกระเป๋านักการเมืองหรือเต็มกระเป๋าประชาชนกันแน่
พี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรมที่เคารพยิ่งทั่วไทยทั่วโลกครับ ยังอยู่ที่จังหวัดนครพนม มาถล่มทักษิณสองพ่อลูกโดยเฉพาะ ประกาศให้ชัดเจนกันอย่างนี้ ไม่ได้เป็นศัตรูคู่แค้นกันมาหลายชาติหรอก แต่ผมเพิ่งมารู้จักทักษิณชาตินี้ล่ะ ผมเองก็อยากเป็นพวกทักษิณ อยากเป็นพวกอุ๊งอิ๊ง เป็นพวกนายกรัฐมนตรีมันเบ่งได้ ใช้อภิสิทธิ์ได้ หาประโยชน์ได้ แต่ผมไม่สามารถคบสองพ่อลูกเป็นพรรคพวกได้ เพราะ สองพ่อลูก ไม่ได้ตั้งใจทำความดีอย่างสุดหัวใจรวยนับหลายหมื่นล้าน แต่ยังทำการที่ ไม่ถูกต้อง ถือว่าบกพร่องคุณธรรม จริยธรรมอย่างสูงสุด ตอนท้าย ตบท้ายรายการนี้จะพูดถึงเรื่องค่าปรับจราจร เอาเฉพาะเขตกรุงเทพมหานครก่อนนะครับ ทนาย นินสมัยปุ่งคำน้อย อดีตนายกอบต.บ้านดงพัฒนาหรือเปล่าสกลนคร ให้ข้อมูลมา ก็จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบมันเป็นตราบาปของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เหมือนกับไปรีดไถประชาราษฎร์ ซึ่งลำบากยากไร้อยู่แล้ว เอามาแบ่ง ผลประโยชน์กันกินอิ่มหนำสำราญทั้งที่เงินเดือนทางราชการสวัสดิการก็มีอยู่มากมายทำไมจะต้องไปทำร้ายประชาชน ผมไม่โทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่จะโทษผู้ที่กำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตลอดเวลาจนกระทั่งมาถึงบัดนี้ หวังว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร จะจัดการเรื่องนี้ให้เป็นที่โปร่งใสชอบใจแก่ประชาชน ในฐานะควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านจะต้องประกาศให้ดังๆเดี๋ยวค่อยฟังตอนสุดท้าย มานครพนมตั้งใจจะมารอพบนายกอุ๊งอิ๊ง เขาไม่พบหรอก แต่ผมจะมาบอกกล่าวพี่น้องชาวนครพนม อย่าได้หลงลมสองพ่อลูกอีกต่อไป ตามพาดหัวข่าวบอกว่า อิง ลุยไปหาเสียงช่วยอนุชิต ยึดอบจ.นครพนม กวาดภูมิใจไทย ผมก็สงสัยเหมือนกันแต่หัวข้อข่าวเป็นไปอย่างนี้ จังหวัดนครพนมไม่ได้มีพรรคภูมิใจไทยส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ไม่มี มีแต่พรรคเพื่อไทยแข่งกับผู้สมัครอิสระ เท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อุ๊งอิ๊งจะมาสนับสนุนนั้นเนี่ย เป็นอดีตนายกอบต.แค่หนึ่งสมัย และก็เคยเป็นสจ.ทำไมพรรคเพื่อไทย จึงสนับสนุนให้เป็นนายกอบจ.ก็เพราะว่า พ่อของ คุณอนุชิตเป็นนายกเทศมนตรี ครอบครัวนี้มีความสนิทสนม กับรัฐมนตรีช่วยคมนาคมมณพร ซึ่งสามารถกวาดต้อนครูแก้ว ไปจนมุม ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเขาก็เลยตบรางวัลให้เป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม พูดง่ายๆว่าเบอร์ 8เป็นเด็กของรัฐมนตรีช่วยคมนาคม มณพรเจริญศรีหรือเปล่าไม่ทราบ ผมก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วว่า คนที่ มีภูมิปกป้องคุ้มกันอ่อน นะครับ ไม่มีความมั่นใจในความสามารถตัวเองไม่มีแสงที่เพียงพอ ต่อการยอมรับของประชาชน เพราะประชาชนยังไม่เห็นผลงานยังไม่สามารถที่จะไปพบปะชาวบ้านได้อย่างทั่วถึง เพราะเป็นแค่นายกอบจ.เพราะเป็นแค่นายกอบต.ประธานโทษ แต่ทำไมเขาจึงคัดเลือกมา คัดเลือกนายกอบต.คนสนิทรัฐมนตรีลงชิงนายกอบจ.เขาก็ถือว่ามีนายใหญ่ มีนายน้อยคือนายกอุ๊งอิ๊ง เป็นแรงผลักดันอยู่เบื้องหลัง ทั้งที่ตัวเองไม่มีแสง แต่อาศัยแสงจากนอกจักรวาล มาทำการผลักดันไปเป็นนายกอบจ.ก็ดูเหมือนว่า ชาวนครพนมเหมือนจะถูกตบหน้านะครั้งนี้ ทำไมพูดอย่างนี้ ก็เพราะผมมั่นใจว่าชาวพระนครพนมจำนวนมาก จบปริญญามหาบัณฑิต ลูกหลานชาวนครพนม อย่างมากมายคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างจะกัดจะกันผมมั่นใจว่านี่เต็มพื้นที่นครพนม เพียงแต่พรรคเพื่อไทย ประกาศออกมาว่า เราจะกวาดล้างภูมิใจไทย นี่ผมพูดเอาเองนะ เราจะกวาดล้างพรรคการเมืองอื่นออกไปจากนครพนม ในการเลือกตั้งนายกอบจ.หนนี้ ขอเชิญลูกพี่น้อง ชาวนครพนมนักปราชญ์ราชบัณฑิตนักคิดต่างๆมาสอบคัดเลือกสอบสัมภาษณ์ เราจะส่งท่านไปนั่ง ไปสมัครนายกอบจ.นครพนม คือพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือประกาศออกไปเลยพรรคเพื่อไทยถ้าแน่จริงเนี่ย ให้คนนครพนม ทำโพลสำรวจออกมา ว่าใครที่สามารถเป็นตัวแทนเขาได้ดีเป็นที่ยอมรับแก่พี่น้องประชาชน แต่อยู่ๆพรรคเพื่อไทยก็ไปจี้อนุชิต เพราะเป็นคนใกล้ชิดรัฐมนตรี ช่วยว่าการคมนาคม อย่างนี้ก็ได้แต่ผมว่ามันไม่แฟร์นะครับถ้าเขารักพี่น้องชาวนครพนมอย่างจริงจังและจริงใจ ไม่ใช่ไปเอาคน ผูกขาดมาเช่นนี้ แต่คำเรียกร้องของผมมันเป็นไปไม่ได้ เพราะ เขาสมัครกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นผมไม่ได้มาเชิญชวนพี่น้องชาวนครพนม ให้มาหลงลมคำปากผมหรอกครับ คนที่รักพรรคทักษิณอยู่แล้ว ทำยังไงเขาก็รัก แต่มาเลือกคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างทักษิณและผู้สมัครอิสระเนี่ย ท่านจะตัดสินใจอย่างไร ก็อยู่ในดุลพินิจของท่าน ผมห่วงใยชาวพี่น้อง ชาวนครพนม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวเสื้อแดงมากมายนครพนม ผมเคารพรักศรัทธาพี่น้องชาวเสื้อแดงทั้งหลาย ยอมสู้ตายแทนนายใหญ่ บาดเจ็บล้มตายติดคุก มันไม่ใช่เรื่องสนุกเพราะนายใหญ่ถูกยึดอำนาจหนีไปต่างประเทศ เหมือนจะถูกกลั่นแกล้งในขณะนั้นพี่น้องเข้าใจ เจ็บใจแทนนายใหญ่ว่าถูกรังแก เศรษฐกิจกำลังแย่นายใหญ่ก็มาผวนภูในช่วงนั้น เมื่อนายใหญ่ถูก หนีคดีไปต่างประเทศเช่นนั้นพี่น้องชาวเสื้อแดงก็ร่วมแรงแข่งขันเพื่อต่อสู้ล้มล้างเผด็จการให้มันราบคณาศูนย์ เพื่อเอานายใหญ่กลับมาสร้างความสุขสมบูรณ์ในประเทศชาติ ต่อสู้กันแดงทั้งแผ่นดินแดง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 เห็นไหม คนแต่งเพลงนี้ปัจจุบันเขาไม่ได้อยู่เสื้อแดงแล้วไปอยู่พรรคประชาชนโน่น เพราะอะไร เพราะในเมื่อต่อสู้ให้กับนายใหญ่อย่างสุดชีวิตติดคุกยอมตายถวายหัวเนี่ย เหมือนนายใหญ่จะไม่ค่อยเห็นหัวคนเสื้อแดง ผมเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่ทราบ แต่มีแกนนำเสื้อแดงหลายจังหวัด ยังยืนหยัดอยู่กับพี่น้องชาวเสื้อแดงไม่เกี่ยวกับนายใหญ่ ดูอุ้มชูดูแลต่างๆเป็นที่น่ายกย่อง ผมจะสรุปเรื่อง เมื่อนายใหญ่กลับมาประเทศ แทนที่จะมีความเจ็บปวดรวดร้าว ว่าไอ้นักรัฐประหารทั้งหลาย มันยึดอำนาจเรา ยึดอำนาจน้องสาวเรา กลั่นแกล้งฝ่ายเราต่างๆนานา ข้าจะมากำจัดสกัดกั้น เพื่อให้ประเทศมันเป็นปกติไม่มีให้อำนาจรัฐซ้อนรัฐอย่างที่ผ่านมา ตามที่จริงเป็นโอกาสของนายใหญ่ แม้กระทั่งลูกสาวนายใหญ่ย้ายไปหาเสียง เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาว่าไม่จับมือกับสองลุงไม่ร่วมรัฐบาลกับสองปออะไรทำนองนั้น ไปเปิดฟังกันได้ พี่น้องประชาชนก็พากันหลงไหล ว่าเลือกฝ่ายประชาธิปไตยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยผมเองก็เชียร์สุดชีวิตเชียร์อุ๊งอิ๊งสุดชีวิตเพราะคิดว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคการเมืองใหญ่สามารถต่อสู้กับระบอบประยุทธ์ได้ ก็เลยทุ่มหัวใจให้กับพรรคเพื่อไทย อย่างสุดกำลัง ปรากฏว่า เมื่อพรรคเพื่อไทยไม่ชนะอันดับหนึ่งได้มาเป็นอันดับสองก้าวไกลอันดับหนึ่ง แทนที่เพื่อไทยจะกอดคอมหามิตรพันธมิตร ไว้อย่างแนบแน่น กลับทำร้ายมหามิตร คิดหักหลังไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับไอ้คนที่ปฏิวัติพ่อของเขา ยึดอำนาจพี่สาว น้องสาวทักษิณยึดอำนาจอายิ่งลักษณ์ แทนที่จะผลักพรรคพวกนั้นออกไปไกลๆมึงเป็นรัฐบาลมาแล้ว 8-9 ปี ประชาชนมีแต่หนี้สินหากินไม่พอใช้พ่อมึง แต่ความตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทยความตระบัดสัตย์ของนายกอุ๊งอิ๊ง ด้วยการหนุนหลังของคนแดนไกล โอ้ยเพื่อไทยจะต้องเป็นนายก ทำยังไงก็ได้ให้ก้าวไกลมันชิบหาย นี่คือคำบัญชาของคนแดนไกลและพี่น้องเชื่อไหมครับว่า ทักษิณประกาศจะเข้าประเทศไทยไม่รู้กี่ครั้ง จตุพรบอกว่า ไม่ต้องไปเชื่อ เขากลับวันไหนเนี่ยก็วันนั้น ประกาศจะกลับไม่รู้กี่ครั้งก็ไม่กลับ แม้กระทั่งเคยพูดว่าวันใดที่มีเสียงปืนดังในกรุงเทพทหารเข่นฆ่าประชาชนผมจะมาต่อสู้อยู่แถวหน้าประชาชนร่วมกับคนเสื้อแดง ทักษิณมาไหม แม้กระทั่งเมื่อทักษิณกลับมาถึงประเทศแล้ว วันที่รำลึกเสื้อแดงที่สนามหลวง ทักษิณก็ไม่ไปปรากฏตัว ไม่รู้ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนแม้กระทั่งอุ๊งอิ๊ง นี่แหละครับ และพี่น้องเชื่อไหมว่า ถ้ามันไม่มีการตกลงในทางลับ ไม่มีดีลฮ่องกง ไม่มีดีลลังกาวี ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้เป็น นายกเลยเศรษฐายังไม่ได้เป็นนายก ทำไมทักษิณถึงกล้ากลับมาประเทศไทย ทั้งที่ยังไม่มีนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ทำไมเขาจึงกล้าขี่เครื่องบินมาลงดอนเมือง ก็เพราะเคลียร์เส้นทางกันหมดแล้วไง การเคลียร์เส้นทางเช่นนี้ผมคิดว่าน่าจะหมด เป็นหมื่น หรือว่าหลายพันโล ไม่งั้นทักษิณจะไม่กล้ามาโชว์ตัวในประเทศไทยเช่นนั้นหรอก ลงจากเครื่องบินปั๊บ 2,000 กว่าล้าน นาฬิกาเรือนละ100 กว่าล้าน ไม่รู้ไปปลดไว้ที่ไหน เข้าไปเรือนจำ ปกติคนที่มี คดีอย่างมากมายอย่างนี้ต้องใส่กุญแจมือก่อน อันนี้ไม่ไปเรือนจำปุ๊บปั๊บออกมาไปรักษาตัวชั้น 14ผมยกย่องประเทศเกาหลี ประธานาธิบดีประกาศกฎอัยการศึก เรียบร้อยก็ถอดถอนออกจาก ประธานาธิบดี ประธานาธิบดีสั่งทหารไปจับสส ใครขัดขวางยิงทิ้งได้เขาก็ไม่ทำเขาลาออก แต่ประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ มันอุปถัมภ์ค้ำชูกันนักโทษหนีคดีเขาให้เกียรติอย่างสูงสุดไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว เพราะมันเคลียร์พื้นที่กันหมดแล้วรับผลประโยชน์กันไปหมดสิ้น พูดแล้วมันเดือดดาลขึ้นมาจริงๆ ทักษิณคุยโว ไปหาเสียงที่เชียงรายวันนี้สับทักษิณก่อนรอบแรกนี่ ไปคุยโวที่จังหวัดโน่นภาคเหนือ ว่าจะลดค่าไฟอย่างนั้นอย่างนี้ก็ดี แต่ผมอยากจะทราบว่าทักษิณพูดในฐานะอะไร เรื่องสำคัญเหล่านี้จะต้องให้นายกรัฐมนตรีลูกสาวนี่เขาสาธยายเพื่อให้ลูกสาวมันมีดีกรีมีเรตติ้ง อันนี้ไปชิงพูดลูกสาวหมดเลย และที่สำคัญพี่น้องจำไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่หลงไหลเสื้อแดงไปทานโทษหลงไหลพรรคเพื่อไทยจนหัวปักหัวปั๊มจำคำพูดทักษิณไว้ จะเลือกทักษิณอีกครั้งก็ไม่ว่า ทักษิณบอกว่าปี 70 เงินจะเต็มกระเป๋า ดี แต่ผมอยากจะถามกลับไปยังทักษิณว่า ถ้ามันไม่เต็มกระเป๋าอย่างที่คิดจะรับผิดชอบอย่างไร และเต็มกระเป๋าอีกในหนึ่งนั้นก็คือว่าเต็มกระเป๋านักการเมือง นักธุรกิจ กันแน่ เงินจะเต็มกระเป๋านักการเมืองจะเต็มกระเป๋านักธุรกิจ หรือว่าเต็มกระเป๋าประชาชน พูดออกมาให้ชัด ผมมั่นใจว่าที่พูดเช่นนี้ ก็ต้องการที่จะดึงคะแนนหว่านล้อมพี่น้องประชาชน ว่าให้ช่วยเพื่อไทยกันอีกครั้ง ผมว่ามันหมดเวลากับพรรคนี้แล้ว ทำไมด่วนสรุปเช่นนั้นจอมพลปฏิวัติ ไม่ใช่ด่วนสรุป แต่สถานการณ์ที่ผ่านมามันสรุปด้วยตัวมันเองข้อเท็จจริงอย่างไรเอายกตัวอย่าง จัดตั้งรัฐบาลครั้งแรกเมื่อทีประชาชนไปเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ว่า เพราะมีเสียงสวในสภายกมือได้สวว่าไม่เอา เอาไม่ว่า เศรษฐาเป็นนายก แต่เมื่อเศรษฐาไปอยู่ใต้บังคับบัญชาของใครเนี่ย ให้แต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีเนี่ยพิชิตชื่นบานเป็นคนของใครถุงขนม2 ล้าน ไปตั้งรัฐมนตรีผิดจริยธรรมร้ายแรงเศรษฐาหลุดออกไป ครั้งนี้พรรคเพื่อไทยสามารถจะทำดีได้อย่างสุดหัวใจ ถ้าไม่แสดงละครหลอนหลอกเพราะอะไร เพราะการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปต่อจากเศรษฐาคือวิ่งเนี่ย ไม่ต้องใช้เสียงสว สามารถที่จะปรับ คนที่เคยเป็นแล้วจากเศรษฐาออกให้หมดได้ทุกพรรคเลย ดึงเอา MOU 8 พรรคการเมืองมาร่วมกันใหม่ดึงพรรคก้าวไกลหรือประชาชนเข้ามาเป็นรัฐบาล ในฐานะมหามิตร เพราะพรรคประชาชนไม่ใช่คนอื่นมาจากเสื้อแดงทั้งสิ้น แต่เขาเห็นว่าทักษิณมันสู้ไม่เก่ง เขาจึงทิ้งทักษิณมาตั้งพรรคก้าวไกลพรรคประชาชน เลือกทำดีได้ในขณะนั้น สามารถที่จะปรับเจ้าพ่อเขากระโดงออกไป ปรับใครต่อใครที่อยู่ฝ่ายประยุทธ์ออกไป เขาไม่เอา เขายอมอยู่กับการเมืองเก่าการเมืองน้ำเน่าการเมืองที่เขาด่าสบถตอนหาเสียง แม้กระทั่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ซึ่งมาเชียร์เพื่อไทยอย่างสุดชีวิต เขาก็ไม่คิดให้ตำแหน่ง ถ้าพวกนี้ฉลาดนะ เอาเสรีพิสุทธิ์มานั่งกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจจะสะอาดแต่ข้อสำคัญ มันวิ่งเต้นไม่ได้ ใช้เส้นใช้สายในการ ขวากตำรวจไม่ได้ พรรคเพื่อไทยเห็นว่าไม่ได้เว้ยเสรีมานี่ กูก็ตายห่านะสิควบคุมมันไม่ได้เสรีนี่มันมีความเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นเอามองกันตรงนี้ ถ้าคนดีมันจะคบกับคนดี ถ้าคนชั่วมันก็จะพยายามคบกับคนชั่ว พยายามถีบตัวออกจากคนดี ความคิดของผมนะครับ ดังนั้นเมื่อเลือกทำดีได้ไม่ยอมทำดี ทำความมาปรีต่อไปจะให้ผมชื่นชมเชียร์ได้อย่างไร นะครับแต่กราบเรียนอีกครั้ง ระบอบทักษิณ พรรคเพื่อไทยมันไม่อยู่จีรังยั่งยืนหรอกสสคนใดที่อยู่พรรคเพื่อไทยสนใจประชาชน เขาก็จะได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนต่อไปไม่ว่าเขาจะไปอยู่พรรคใดเพราะความดีเขาเพียงพอไม่จำเป็นต้องอาศัยพ่อใหญ่ทักษิณ นะครับความเข้าใจของผม ดังนั้นนะครับ เรื่องต่างๆในขณะนี้ที่มันสับสนอลเวง ก็เพราะทักษิณไม่ยอมอยู่นิ่งๆวันนี้ผมขอใคร่เสนอแนะ ถ้าทักษิณเป็นนักเลงจริงๆไหนยอม ต่อสู้ ต้องต่อสู้ทวงคืน 46,000 ล้านที่ถูกยึดไป ถ้าทักษิณบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ถูกคณะยึดอำนาจกลั่นแกล้ง ยึดทรัพย์ 46,000 ล้าน ถ้าทักษิณแน่จริงประกาศต่อสู้หรือฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ ในฐานะที่ กระทรวงยุติธรรมก็อยู่ข้างตัวเอง ลูกสาวก็เป็นนายกรัฐมนตรีลองทวงคืน 46,000 ล้าน แล้วมาจัดสรรปันส่วนแบ่งให้ประชาชนดูสิตั้งกองทุนประชาชนภาคละ 10,000 ล้าน เอาไหมทักษิณผมท้า ถ้าแน่จริงทวงคืนมาเลยสิ่งไหนไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ใช่ไปพร่ำบ่น หาว่าถูกใส่ร้ายป้ายสี ทั้งที่แต่ละคดี ทุจริตแทบจะทั้งสิ้นและ คนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ติดคุกเพราะข้อหาทุจริตแทบทั้งสิ้น เดี๋ยวค่อยนำมาอธิบายขยายความให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ วันนี้อาจจะพูดยาวไปหน่อย ข้อเสนอแนะสุดท้าย ให้ทักษิณและอุ๊งอิ๊ง โปรดได้รับฟังได้รับทราบ เพื่อไม่เป็นตราบาปแก่ครอบครัวตัวเอง และไม่เป็นตราบาปแก่แผ่นดิน ขอให้ท่านอดีตนายกทักษิณพูดดีแล้วนะ ไปนั่งนิ่งๆที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เพราะกองบ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นกองบัญชาการใหญ่นั่งนิ่งๆเพื่ออะไร และผมมั่นใจว่าจะได้คะแนนอย่างล้นหลาม ให้ทักษิณประกาศไปเลย ผมจะนั่งรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชน คนใดที่ถูกอยุติธรรมข่มเหงรังแกไม่ว่าหน่วยราชการการเมืองอิทธิพลต่างๆนานายาเสพติดอิทธิพลต่างๆผมจะนั่งรับเรื่องจากประชาชนปากต่อปากตัวต่อตัว ให้ประชาชนทั่วประเทศ แจ้งความเจตจำนงกันเข้ามาวันละ50คิววันละ20คิวก็ตามแต่ ประชาชนทั้งหลายก็จะลงทะเบียน ทยอยเข้ากันมาเอาปัญหาสารพันมากองให้ทักษิณ ทักษิณในฐานะที่ตัวเองบอกว่าฉลาดปราดเปรื่อง ก็หาทีมที่ปรึกษามีอยู่แล้วไม่ต้องหาหรอก ก็มาหาทางออกของแต่ละเรื่องที่ประชาชนมาร้องเรียน เอาบ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ประชาชน และทักษิณรวยเป็นแสนล้าน เลี้ยงข้าวชาวบ้านวันละหมื่นสองหมื่นนี่ ขนหน้าแข้งไม่เหี้ยน นั่งนิ่งๆหลังลูกสาวอย่างนี้ มันจะมีภาพที่ดีกว่าไปเดินอยู่เบื้องหน้าลูกสาว ให้ลูกสาวนั่งหาวนั่งตบมือ เพราะพ่อพูดแทนหมด คนถ้าไม่พูดไม่ใช้ปัญญาปัญญามันก็ทึบ เพราะฉะนั้นถ้ารักลูกสาวอยากให้ลูกสาวเก่งกล้ามีภูมิปัญญาตอบปัญหาในสภาได้ไม่ใช่หลบหลีหนีสภา ไม่ใช่เลี่ยงสภาต้องปล่อยให้ลูกสาวสุดท้องสุดที่รัก หัดใช้ความคิดของตัวเองเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว พ่อไม่ต้องไปอุ้มพ่อไม่ต้องไปเลี้ยงพ่อไปนั่งอยู่ข้างหลัง คอยวิเคราะห์ การทำงานของลูกอย่างนี้จะดีกว่านะทักษิณชินวัตร ผมมั่นใจเลยวันนี้ถ้าผมเป็นนักการเมืองดัง ระดับท่านจตุพร หรือระดับใครต่อใครผมชี้แนะเรื่องนี้ ช่องสื่อข่าวดัง เขาจะพาไปขยายต่อเลย นะครับนิดให้ทักษิณนั่งนิ่งๆ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลูกสาวอย่ามาเที่ยวเดินใช้วาจาสามหาวด่าคนนั้นคนนี้ไปผูกคอตาย ทักษิณสมควรจะไปผูกคอตายเสียเอง ถ้ายังไม่เกรงใจบาปกรรมที่ตัวเองทำมาตั้งแต่ต้น จบพอเอาเรื่องจราจรอีก นะครับ เรื่องจราจรสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ด่านต่างๆที่มันตั้งบนถนนนี่ผมไม่ใช่นักกฎหมายแต่ไปดู คำพูดคำจาของนักกฎหมายหลายท่าน ไอ้ไปตั้งเกะกะขวางทางจราจรเนี่ย มันผิด กฎหมายจราจรทางบกใครเอาสิ่งกีดขวางไปขวางเนี่ยมันผิด อย่าว่าบนเส้นทางจราจรบนถนนเลยริมถนนที่ก็ตั้งร้านค้าต่างๆแผงลอยต่างๆก็ผิดกฎหมาย นั่นขนาดเขาอยู่ริมถนนไม่ได้ขวางจราจรแล้วนับปัญหาอะไรเอากลวยมาตั้งเอาด่านมาตั้ง บางแห่งนะครับประธานโทษ มันตั้งหน้าไฟแดง พอไฟเขียวปั๊บ ไปติดด่านนั้น หลายแห่ง นี่แหละครับที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนบอกว่า ต้องการจะแก้ปัญหาอาชญากรรมอะไรก็ตามแต่เถอะ มันไม่จำเป็นต้องมาตั้งด่านแก้กันหรอกครับ สายสืบสายลับมันมีอยู่ทั่วประเทศทุกหมู่บ้านตำบลทุกอำเภอ แต่การตั้งด่านนี้นี่เป้าหมายหลักก็คือหาตังค์ พูดง่ายๆว่าหาตังค์ ไปแบ่งกัน ไม่ได้ใส่ร้ายตำรวจไม่ได้โทษตำรวจชั้นผู้น้อย แต่โทษผู้บังคับบัญชาชั้นสูง อ่านตรงนี้ฟังหน่อย ผมก็เพิ่งได้ข้อมูลมาจากทนายนิสมัยปุ่งคำน้อย นะครับ อ่านนะพี่น้องประชาชนฟังนะครับ แล้วก็อธิบายผมต้องให้พูดทำความเข้าใจกันก่อน เพื่อจะได้เป็นเกร็ดความรู้ แย่มากเลย เงินรายได้ค่าปรับจราจรของตำรวจนครบาลเอาเฉพาะกรุงเทพก่อนนะครับ ปีพ.ศ. 2556 2558 จำนวนทั้งสิ้น เกือบ 2,000 ล้าน 1,980 ล้าน นะครับ เงินค่าปรับนะครับ 1. จ่ายเป็นเงินสินบนและเงินรางวัลแก่ตำรวจอาสาตำรวจจราจร เป็นเงิน600กว่าล้าน ตำรวจทุกคนจะได้เดือนละ 10,000 บาท อาสาจราจรจะได้เดือนละ 2,000 บาท สร้างสามัคคีกันก่อปัญหาประชาชน 2. จ่ายให้กทม.ในฐานะผู้เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ย378,480,000 บาท จ่ายให้กองทุนสืบสวน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ42,300,000 บาท นี่แหละครับ เงินจำนวนนี้นี่ที่สำคัญ เงินจำนวนนี้สตง.ไม่สามารถตรวจสอบได้ เพราะกองทุนสืบสวนสตง.สตช.เนี่ย เพราะกองทุนสืบสวนสตช.ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ใช่หน่วยงานของรัฐสตง.ไม่สามารถตรวจสอบได้ก็หมายความว่า ไม่รู้สืบสวนเท็จสืบสวนจริงไปเข้ากระเป๋าใคร ส่งรายได้แผ่นดินเนี่ย 7,403 ล้าน และกทม.ยังตั้งงบประมาณอุดหนุนสตช.เป็นเงินรางวัลนำจับผู้กระทำผิดกฎหมายจราจรทุกปี ประชาชนไม่ใช่อาชญากร ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครขัดต่อความมั่นคงสงบเรียบร้อยสวัสดิภาพของประชาชนสตง.คุณทำอะไรอยู่ ทนายนิสมัยปุ่งคำน้อยให้ข้อคิดมา เพราะฉะนั้นนะครับความคิดอีกสักหนึ่งนาที เงินค่าปรับจราจรผมก็เคยพูดมาแล้ว แทนที่จะนำมาเป็นกองทุนแก้ปัญหาจราจร เช่นซื้อรถเมล์อย่างดีไอ้รถเมล์แข็งๆเศษเหล็กที่มันวิ่งได้ร้อนจะตายโหงอะ โละให้หมด เอามาช่วยค่ารถ โดยสารรถแท็กซี่รถเมล์ปรับปรุงขนส่ง ให้ประชาชนใช้บริการได้ดีขึ้นสะดวกขึ้นปลอดภัยขึ้น ดีกว่าไหม เงินการปรับจราจรถ้าสมมุติว่ายังมีการปรับ เอามาปรับปรุงคุณภาพ ขนส่งมวลชนให้มันดี เพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้เป็นสินเพราะอะไร เมื่อการขนส่งมันไม่ดี รถเน่าๆไม่สะดวกสบาย ทุกคนก็พยายามดิ้นรนขนขวายไปซื้อรถยนต์ ผ่อนควายนั้น จนควายนั้นยึดกันเป็นล้านคันผ่อนไม่ได้ เมื่อพี่น้องต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนเช่นนี้ จึงไม่มีเวลาที่จะสนใจการบ้านการเมืองคิดว่าใครมามันก็เหมือนกันมากินเมือง ดังนั้นนี่คือข้อคิดสำคัญให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งนายกอุ๊งอิ๊งทบทวนเรื่องนี้ผู้ว่ากทมนี่ มีอำนาจเต็ม กฎหมายไหนที่ริดรอนสิทธิประชาชนเนี่ยท่านต้องทบทวนแล้วนะครับ เรื่องค่าปรับจราจรเดือดร้อนกันทั้งแผ่นดินตำรวจหากิน กันชัดๆไม่ใช่มายัดเยียดข้อหา โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.